สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยกับที่ลาดฉานของที่บ้านเรานะคะทุกคน อันนี้เราไปกับพี่สาวนะคะ พี่สาวขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกคนส่วนเราเป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ <laughs> อันนี้คือเราไปเห็นเขาขาย มันจะมีแตงนะคะ ทุกคนมีแตงกวาแล้วก็มีเห็ดลมนะคะ นี่เขาแห่กันซื้อเยอะเลย เพราะว่าเราก็อยากได้ แต่ว่าเรามีธุระไปที่อื่นนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ได้แวะซื้อนะคะ วันนี้ก็มากับหลานน้อยนะคะ อันนี้คือหลานสาวตัวเล็ก น้องชื่อน้องน้องหมูตอน <laughs> นี่กำลังกินไก่อยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าตอนที่น้องกินนี่เป็นน่องไก่นะคะ เพราะว่าเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เลยกินน้องกินเนื้อมันหมดแล้วค่ะทุกคนเหลือแต่กระดูก <laughs> ยังจับมากินอยู่ โอ้โห พี่เขาพี่เรานี่ซิ่งมากเลยนะคะทุกคน ไอเราก็เป็นคนถ่าย <laughs> โอ้โห ไม่ค่อยได้เจอกับพี่เรานะคะ ทุกคนนานๆได้เจอทีอันนี้คือบรรยากาศของบ้านเรานะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ หลานสาวตัวน้อยน่ารักมากๆ ตอนที่เราไปบ้านพี่พี่พี่มนพี่สาวเราก็ชื่อพี่มนนะคะ ทุกคน เป็นเวลาละอ่อนกำลังเลิกเรียนนะคะ ทุกคนแดดก็กำลังออกอยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนของที่บ้านเรานะคะ ทุกคนที่ราชานนี้แหละ ชื่อเมืองนายนะคะ ทุกคน อือหือไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีรถอ่าเขารถเขาเรียกว่ารถอีแตนต่างทรายอยู่ข้างหน้าไม่น่าล่ะทรายมันเข้าหน้าไปหมดเลย เข้าหูเข้าตานะคะ ทุกคนพี่โมพี่เราก็ขับรถไปข้างหลังนะคะ ทุกคนแดดร้อนค่ะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นบ้านของพี่เรานะคะ ทุกคนมันอาจจะขึ้น ขึ้น <coughs> ทางมันก็จะชันนิดนึง แล้วก็หลายวันก่อนฝนตกหนักนะคะ ทุกคน แล้วก็อุ้มหลานเราเหมือนเหมือนแมวคาบหนูเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ พี่เราทุกคนรู้ว่าพี่เราจะขึ้นได้ไหม รอลุ้นนะคะ สุดท้ายพี่เราขึ้นไม่ได้ค่ะทุกคน เข็นรถเอาค่ะ แต่แต่ก็ไม่ได้ปิดเครื่องนะคะทุกคน <laughs> รถมีไว้เข็นนะคะ ไม่มีไม่มีไว้ให้ขี่นะคะ พี่เราเท่มาก โอ้โห สุดยอดจริงๆนะพี่เราเนี่ยทำได้ทุกอย่าง นี่นะคะทุกคนธรรมชาติสุดๆ มีขี้เหรียญขี้โคลนขี้ทรายอยู่ตรงนี้แหละ ดูเอานะคะ หลานน้อยก็ยังกิน <laughs> เหลือแต่กระดูกก็ยังกินอยู่นะคะทุกคน โอ้โห ท้องฟ้าสวย เวลาฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เออ คืออันนี้แหละค่ะทุกคนสดใสมากๆ ดีดีดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมานะคะทุกคน อันนี้มาบ้านพี่มน แต่ว่าบ้านบ้านของแม่อยู่อยู่ข้างบนนู้นนะคะทุกคน อยู่อีกที่หนึ่ง อันนี้บ้านของพี่สาว พี่สาวก็มาอยู่กับครอบครัวของเขานั่นแหละค่ะ ว้าว พี่เราก็ลอกอย่างดีเลยนะคะทุกคน กลัวขโมยเข้าบ้าน ลอกไปหลายชั้นเลยค่ะ ไม่มีใครเข้าได้ละ หนูว่าใช้ไม้เนี่ยนะ แค่ผลักเข้าไปก็อาจจะล้มได้แล้วเนี่ย นี่นะคะ บ้านอบอุ่นของเรา บ้านพี่สาวของเราก็จะประมาณนี้นะคะ จะอบอุ่นมากๆ อันนี้ก็คือเป็นข้าวโพดนะคะทุกคน ข้าวโพดที่ตากจะตากแดดนะคะ แดดไม่มีก็เลยตากฝนไปเลยสิคะ ใช้เต็นท์แบบนี้นะคะ เอาเต็นท์มากาง แล้วก็เอาข้าวโพดมาตาก แล้วค่อยๆไปขายนะคะทุกคน อันนี้คือข้าวโพดหมดเลย บ้านพี่สาวนี่ก็จะปลูกข้าวโพดนะคะทุกคน ส่วนมากแล้วบ้านเราจะปลูกข้าวโพด แต่ว่าเราสนใจอันนี้มากกว่าน้อยหน่านะคะทุกคน เพราะว่าที่บ้านบ้านพี่สาวนี่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับเราพิเศษมากๆเลย เพราะว่าตอนที่เราอยู่ไทยเราอาจจะไม่ค่อยได้กินนะคะทุกคนน้อยหน่า เดี๋ยวไปหาถุงก่อนนะคะ ไปหาถุงมาใส่น้อยหน่า พี่เราก็บอกว่าเก็บเลยเก็บเลยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเก็บ เราอยากได้อยู่แล้วเราก็ต้องเก็บนะคะทุกคน <laughs> วันหน้าวันนี้วันนั้นที่เรากลับไปเราไปหาแม่นะคะทุกคน ซึ่งแม่ไปผ่าตัดอยู่ที่เมืองน้ำจางนะคะทุกคน บ้านของพี่ก็จะมีหัวละพาด้วยนะคะ นี่พี่เราปลูกทุกอย่าง ตะไคร้หัวละพา แล้วก็กุ้ยช่าย แล้วก็มีไหวแมงลัก โอ้โห กุ้ยช่ายของพี่เขาเยอะมากๆ ทุกคนรู้เอา ไม่ได้น้อยเลยนะคะทุกคน อยากได้อะไรก็มาเลดได้เลยนะคะ เนี่ยต้นมะเขือเทศก็มี มีทุกอย่างเลยอะทุกคน คือชอบมากบ้านเราเนี่ยธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ปลูกผักกินเองแบบนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นผัก เขาเรียกว่าผักชีโมนะคะทุกคน นี่แล้วก็มีกะเพราด้วยนะคะ อันนี้ดอกไม้ที่ไปไหว้พระ มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วย กล้วยออกก็ออกเยอะนี่ ดอกกุหลาบ โอ้โห สีนี่สวยมาก เอาละ เอาละ ผู้หญิงก็เห็นดอกไม้ก็อยู่ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> อยากเป็นนางไม้ เอาเอามาแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้ขอเจ้าของด้วยนะคะอ๋อสวยมาก สวยมากค่ะแม่ เอาอยากได้อีกอันนึงใส่อีกข้างนึงค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้เหมือนเงาะเข้าป่าเลยนะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคน ไว้ตกแล้ว เพราะว่า พี่เราก็อยู่หน้าบ้านบนนะคะทุกคน เราก็แอบมาข้างหลังบ้านเขา เราแอบมารูนู่นรูนี่ แล้วก็มีต้นหอม อันนี้ก็คือเป็นต้นของต้นหอมนะคะทุกคน ใบกินใบเนี่ยมีต้นมะเขือเทศเห็นไหมคะทุกคนมีทุกอย่าง แล้วก็อันนี้ คือผักชีลาวด้วยนะคะ พี่เราจะปลูกผักชีลาวด้วยนะคะ ทุกคนมีทุกอย่างจริงๆ คือดีอ่ะ เราชอบมากเลยอย่างเงี้ย ถ้าเราจะกินน้ำพริกอะไรหมู่เนี้ยนะคะพวกเราเนี่ยมะเขือพวงเนี่ยออกลูกเยอะมาก แล้วก็มีมะ มีพริกด้วยนะคะ มีพริกขี้หนู นี่นะคะ ทุกคนเราก็อยู่ตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ ที่บ้านเราก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วเขามีข่านะคะ ทุกคนดูสิข่านี่ก็กินแบบไม่หมดกินเป็นปีสองปีก็ไม่หมดนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยได้กินนั่นเองเนี่ยมะเขือพวงลูกเยอะมากลูกโลก คือเยอะมากๆจริงๆ เนี่ยทุกคน ถ้าเป็นไทยนี่นะ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่นี่เป็นที่บ้านเราที่ลาดฉานนั่นเอง เพราะว่าที่ดินบ้านเรามันดีเนาะทุกคนเนาะปลูกผักปลูกอะไรได้ เนี่ยค่ะ กลับมาแล้วค่ะ แม่นางคนสวย ความจริงก็ยังไม่ได้อะไรเลยหรอกยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ ทุกคนจะเล็ดมะเขือพวงแล้วนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา เพราะว่าใบของมะเขือพวงหมู่นี้ถ้ามันโดนแขนนะมันอาจจะคันนะคะ ทุกคน เหมือนยอดฟักทองหมู่นี้นะคะ ทุกคนถ้าเราจะไปเดทเราต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะ มันจะคันอ่ะ ทุกคนมันคัน เวลามันคันแล้วมันคันมากๆ อันนี้มะเขือพวงเราจะไปหาถุงก่อนนะคะ เราจะไปหาถุงที่ใส่มะเขือพวง แล้วก็จะไปเราจะไปคั่ว เห็ดลมใส่ยอดผักทอง แล้วก็ไหวแมงลัก แล้วก็จะมีมะเขือพวงเนี่ยนะคะ ทุกคนมีมะเขือปอกหรือมะเขือเจ้าพระยามะเขือหื่นอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะ นี่นะคะอ้ายเขยก็เป็นคนที่ซ่อมทีวีตู้เย็น หรือว่าซ่อมอะไรได้หลายอย่างมากๆ ที่เห็นกองอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นะคะ คนอื่นเขาเอามาให้ซ่อมค่ะ ตากฝนไปหลายรอบแล้วคงจะพังไปหมดแล้วแหละ นี่นะคะบ้านของพี่สาวเรา เราก็มาแซวพี่เรานะคะ ทุกคน เราบอกว่าพี่คะอันนี้บ้านหรือ รังหนูคะพี่ <laughs> พี่บอกว่าโอ้โหพี่เขยพี่เขยเธอ เวลาซ่อมนู่นซ่อมนี่ ซ่อมไม่เสร็จก็วางไว้อย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนแล้วก็ เวลาเลิกงานมาก็มาซ่อมเวลา เวลาทำงานก็ไปทำงานนี้นะคะ จะมาทำเวลาว่างนะคะทุกคน ไอ้เขยเราก็แบบว่าทำก่อสร้างได้ ซ่อมได้ ทำอะไรได้หมดนะคะ ทำไร่ทำนา นี่คือหลานสาว หลานสาวเราก็แอบให้หลานสาวเลยนะคะทุกคน ว้าย ไม่เอา หลานสาวเราน่ารักไหมคะทุกคน น้องสวย น้องน่ารักที่สุดเลย ซึ่งน้องเนี่ยชอบอะไรรู้ไหมคะทุกคน ชอบสีเล็บนะคะ ที่ทาเล็บนั่นนะ วันนั้นที่เราไปแอลที่ไหนไม่รู้อะ รู้สึกว่าของกินนี่ไม่ยอมเอาเลยนะคะทุกคน ถ้า เออ เราก็ถามว่าจะกินอะไรไหม ไม่เอาค่ะ ถ้าได้ที่ทาเล็บ สีทาเล็บก็พอแล้วค่ะ ไม่เอาอะไรเลย นี่นะคะทุกคน เนี่ยครัวบ้านๆของเราก็ประมาณนี้ อาจจะไม่หรูหราแต่ว่าถ้าครอบครัวมีความสุขก็พอแล้วนะคะทุกคน <laughs> สี่คนพ่อแม่ลูกนะคะทุกคนพี่เราก็ทำไว้ แปะไว้ที่ผนัง อื้อหือ ดีมากค่ะ พี่ พี่เขยเราก็หวานเหมือนกันเป็นแล้วเนี่ย ไปทำรูปก็ เออ ไปทำรูปใหญ่ๆมาแปะไว้ที่บ้าน เป็นความทรงจำแบบว่าถ้าลูกโตๆมาแล้ว ลูกก็จะมารู้ว่า โอ้ย อันนี้ตอนเราเด็กๆนี่นา อย่างเงี้ย ยัง ยัง ยังไม่เอาทิ้งอีก ดอกไม้ยังไปใส่อยู่ เนี่ย เวลาอากาศร้อนนึงก็คิวจะขมวดแล้วค่ะทุกคน คิวขมวดตลอด อันนี้ก็เป็นบ้านคุณแม่ของสามีพี่เรานะคะทุกคน อันบ้านหลังนี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่อยู่ เขาไปตองกีนะคะ เขาไปตองจี พี่เราก็เก็บ เก็บผักค่ะ พี่ พี่กำลังเก็บพริกอยู่ ไอเราไม่ได้ ไม่ได้มาช่วยพี่นะคะ เรามาช่วยถ่าย <laughs> เราก็ต้องมาถ่ายนะคะ โอ้ ว่านจระเข้ก็มี พริกก็มี ถั่วฝักยาวก็มี แล้วก็ต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดงนะคะทุกคน ที่เราไปทำน้ำนั่นนะคะทุกคนเนี่ย ต้นมันใหญ่มากเลย อ่า อ่า กล้องหายไปไหนคะ หมุนไปหมุนมาค่ะ ในรอบกี่ปีนะคะทุกคนที่เราไปเจอพี่สาวประมาณห้าปีอะทุกคน ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยเนาะ พี่อยู่ที่บ้านที่ราชาน แต่ว่าเราก็อยู่ไทย เราก็อยู่ไทยมานานแล้วแหละ แต่ว่าพี่เราก็เคยมาอยู่ไทยอยู่นะคะ แต่ว่าจำเป็นต้องปิ๊กไปอยู่ที่บ้าน เพราะว่าณตอนนั้นไม่มีใครแล้ว ต้องไปอยู่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ พี่เราก็ต้องเลยกลับไป โอ้โห ห้องน้ำ ห้องน้ำที่อาบน้ำดีกว่าบ้านนะคะทุกคน <laughs> บ้านเรานี่ก็แปลกเหมือนกันทำที่อาบน้ำห้องน้ำอย่างเงี้ยดี ดีกว่าบ้าน เราก็จะไปเก็บยอดฟักทอง เพราะว่าเราจะไปแกงยอดฟักทอง โอ้ย คุณแม่โป๊ะ แอบโชว์นิดๆนะคะทุกคน เพราะว่าพี่เราปลูก ปลูกยอดฟักทองไว้เยอะนะคะทุกคน แล้วก็ต้องเก็บช่วยพี่เราเก็บก่อนนะคะ ก่อนพี่เราจะด่าว่ามาทำอะไรนี่ มาทำอะไรที่นี่ ไม่ได้มาช่วยอะไรเลย มาแต่ถ่ายอย่างเดียวนะน้องเนี่ย แดดก็กำลังออกค่ะทุกคน สี่โมงกว่าจะห้าโมงละเนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยนะคะทุกคน ยอดฟักทองเนี่ย ถ้าเราเด็ดใหม่ๆเนี่ย คือมันอร่อย ถ้าเด็ดแล้วก็ไปแกงอย่างนี้นะคะทุกคน คืออร่อยมาก อร่อยที่สุด แล้วก็มาเจอต้นมะละกอ มะละกอ แตงโม แตงโม <laughs> มาเจอมะละกอ แล้วก็มาเจอมะยมนะคะทุกคน มะยมทำไมพี่เราคนนิยมไม่ค่อยเยอะแน่ๆเลย ทำไมลูกมันมีแค่นิดเดียวไม่มีเยอะ ตอนแรกเราก็นึกว่าหวานมากๆ แต่ว่ามันเปรี้ยวโคตรเปรี้ยว เปรี้ยวเกินอ่ะทุกคน เออ เราไปกลับกล้องยังไง เอาไปไปมาๆกลับกล้องเอง ดูอันนี้คือทำเองนะคะทุกคน ไปไปมาๆกลับกล้องฮะ ส้มมากๆ เปรี้ยวที่สุดเลย มะยมบ้านเขาเนี่ยเปรี้ยวสุดๆ แต่เราก็กินไปแล้วค่ะ เราก็ชอบ หลานก็ชอบนะคะทุกคน หลานสาวตัวเล็กนี่แบบว่ากินแบบ อื้อหือ ไม่เปรี้ยวเลย เนี่ยพี่เราก็ โอ้โห ใช้อันนี้มาตัดเอาเลยนะคะทุกคน อันนี้เราจะไปยำเม็ดถั่วเน่าซานะคะทุกคน ไปยำเม็ดถั่วเน่าซาใส่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ กุ้ยช่าย เนี่ยหลานสาวของเรากินแบบไม่เปรี้ยวเลย แต่เราอ่ะโคตรเปรี้ยว นี่แหละได้มาแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย